ว่ามันต่ำ
คือละเมิดมูดเนี่ยค่ะกำลังรอ
อันนี้ พามาเถียงนาเฉย <laughs> แม่ว่าพามาเถียงนาเฉยเลย นู่นนะคะทาง <laughs> นี่นะคะ ลูกสาวใครเอ่ย ลูกสาวคุณแม่ไหนบ้าง มีคุณแม่ซีคุณแม่หาตลิคุณแม่บีหนึ่งนะคะนี่ แม่บอกว่าพามาดูลูกสาวหน่อย <laughs> แม่ลงทุนเดินมาเลย <laughs> ลงทุนเดินมาเลยนู่นนะคะลุย ลุยของแท้เลยนะคะแม่วันดีหาที่จอดแม่เกรซหน่อย อันนี้มีที่จอดแล้วแม่ต้องเดินเอา เพราะมันเป็นเถียงนารถมันต่ำมันก็
เอาใส่โมเป็นสมัย
ครบยัง กราบขอบพระคุณคุณแม่บีหนึ่งนะคะ เมตตาแตงโมนะคะ มาฝากนะคะน้องวันดีนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่บีหนึ่งนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ แม่ก็ใส่ลุยอยู่แล้วนะแม่นะ แม่บอกว่าแค่นี้จิ๊บจิ๊บนะคะ แค่นี้จิ๊บจิ๊บ
วันนี้ได้แตงโมจากแม่บิวค่ะ
แตงโมออย่าของพี่วันดีด้วย
เนาะสวัสดีค่ะแม่ยัง
60ก็ได้3ก็ได้
สวัสดี
30ไหม
แม่ยัง30ก็ได้
แม่ไปให้เด็กๆทองสุกด้วยไหมล่ะ
ให้เด็กๆเขาเดี๋ยวไปเด็กทำสุกเลยลืม
ไม่เคี้ยวเลย ไม่เคี้ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลย
ตรงไหนไม่มี
ตัวใหญ่กว่าน้ำหวานนะคะ ตัวเท่ากัน อันนี้
12
สอง น้ำหวานเขาตัวน้อย สวัสดีค่ะก่อน ขอบคุณค่ะยัง
ไงถึงบอกว่ามีเดี๋ยวเล่าวีรกรรมน้ำหวานให้ฟัง เด็กแสบ แต่ต๊อกแตกน่ารักต๊อกแตกดื้อ
เข้าใกล้ไม่ได้นะคะ
อ๋อ
อันนั้นอ่ะเขาจะชอบแบบอยากเล่นด้วยนะเขาโยนนะน้ำหวานอ่ะ
โอ้ยแต่เมื่อกี้ไปเข้าใกล้ได้นะ
ต้องอมไว้หรือเปล่า
ต้องคืนเลยเหรอ จะหวานไหมล่ะ แล้ววันดีเขาดุไหมคะเนี่ย
ไม่ดูค่ะแม่เข้าใกล้ได้นะคะ
เข้าใกล้ได้ ไป
โอ้ขนาดดุเขายังกล้าเลย <chuckles>
ขนาด เอาแตงโมไปด้วยครับ
ตอนนี้เรียนรู้แล้ว
อันนี้ลงผลไม้
เรียนรู้แล้วว่าต้องถามก่อน
บ้านนี้ลงแต่หญ้าบ่
ได้เอาอะไรลงบ้างเอาลงเลย
แต่เราเอากล้วยเขา5 ถุง
กล้วยมันแก้วด้วย
อันนี้ป้อนได้ใช่ไหมป้อนได้ค่ะ
เยอะเยอะ
แบ่งมาถุงหนึ่งกับได้ถุงสองเหลือเยอะไหมล่ะมันแก้ว เอามาให้วันนี้ ถุงหนึ่งไว้พี่ทะโร่ด้วย
ใช่วันพี่ทาโร่ด้วย
แล้วก็เด็กๆทองสุก
บ้านทองสุกในสี่เชือกเนาะ
ใช่
กินก่อน กินก่อน อยากขออยาก
กินก่อนขอใหม่เฉยเลย อ่ะดมดมดมอ่ะดม มีองครักษ์เป็นน้องหมานะแม่ว่าเมื่อกี้เดินมา
<chuckles>
น้องหมาตัวสีดำเดินมาด้วย
เนอะ
โอ้ เอาอีกเอาอีกก่อน กินก่อนเอา
จะเอาเข้ายังไงครับ
อีกเอาอีก
จะกินยังไงครับ
กราบขอบพระคุณคุณแม่เกรซนะคะเมตตาผลไม้มาให้วันดีด้วยนะคะเยอะแยะเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะคุณแม่จ๋า กราบขอบพระคุณค่ะ
ลูกที่สามเลย ไม่ได้อันนี้กิน
ชุดบิกินี่วันดีหาย ชุดบิกินี่วันดีหายแม่บอก
อันนึงกินอันนึง
ชุดบิกินี่อยู่ไหน
บิกินี่อยู่ในบ้านค่ะ นี่ด้วย บิกินี่หน้าร้อนแล้วค่ะต้องมีบิกินี่ ไปลงน้ำ ในตู้เย็นแล้ว กินก่อนอันนั้นลูกใหญ่ ขออีกขออีก เอาทีละสองอัน เอาอีกไหมสามอัน
ได้ครับ แต่ก็พยายามทำไอ้ลูกให้ตกเรียนไหนลงล็อก ครับผม
มีของฝากค่ะแม่
อุ้ย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่แวะมานะคะ
ขอบคุณค่ะ
มีแต่ของขลังเต็ม
ได้ของขลังเต็มตัวแล้วหมิวพี่จะเป็นจอมผนังเวท
เออ
ได้ไงช้างอีกแล้ว
แวะบ้านไหนก็มีแต่ของขลังเต็มเลย
ใช่ดูเต็มมือเต็มมือเต็มแขนแล้ว
มาทั้งทีแล้วค่ะ
เหมือนสสลงพื้นที่อยู่นะคะ
ต้องได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
มีสสลงพื้นที่ครับ
รอลง เมื่อกี้อย่างยิ่งเหมือนเพราะได้ผ้าไหม
<chuckles>
หนึ่งสอง
<laughs> เหมือนสอสอลงพื้นที่แล้วเอาผ้าแล้วมาผูกกับแม่
ใช่ ดูกินน่าอร่อยเนาะ อืม
บายไม่มี
แล้วปกตินี่คือไว้นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะตอนกลางวันจะอยู่ใต้ต้นไม้ใช่ไหมคะเวลาแม่ปอเขา
อ๋อ
มาส่งเขาก็เลยไม่ค่อยเห็น
อ๋อ
ตกลงเราอยู่ข้างหน้าบ้านเนาะ
ระวัง
แล้วตอนไลฟ์ตอนไหนอะไลฟ์
กำลังจะ ไล่ตอนกลางคืนจะเอาไปอยู่ตรงถังน้ำแล้วเป็นตรงนั้นแทน
แซ่บบอ อ๋อไปไว้ตรงนั้น
อันนี้กำลังจะทำบ้านให้น้อง
อืม
ตรงที่เขาใส่ กำลังเคลียร์พื้นที่ขึ้นเสาวันที่8ที่จะย้าย
อื ม
ไม่ก็
อ๋อโอ้ยวันเลิกดี
คุณนั่นน่ะ
ค่ะเรื่องจริง
เลิกดียามดีเดี๋ยวจะมีบ้านแล้วเหรอเนี่ยวันดี
จะมีบ้านนะคะ ยังก็เก็บจาก
เป็นลูก
ผลไม้ค่ะ
อ๋อเป็นลูกแม่
ยังค่ะ
แบงค์ เขายังจำแม่แบงค์ได้ไหมอ่ะ
จำได้ค่ะตอนนี้เข้าใกล้ไม่ได้เลยว่าตอนติดที่มากติดกันมากไป
อ๋อ อ๋อ
สั่งอะไรไม่ได้เลย
ก็เลยต้องจับแยก
อันนี้เพิ่งมาจากพัทยา
วันดีกวักกวักวันดีกวักกวัก
เมื่อวันเมื่อเดือนมกรา
อืม
ดูกว่า
กวัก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 เออขอขอขอ
กว่าขอ
ขอขอขอ
ไปจุ๊บ จุ๊บ
เขาเพิ่งมาจากพัทยานะ
สาวพัทยา
จากพัทยานะ
ทำไมได้กลับล่ะ
เขามันเป็นโลกสวยนะ เราเขาวิ่งอ่ะ
อ๋อ
วิ่งออกเตลิดออกไปเลยหาตามหาไม่เจอ
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยเอากลับ
ก็รู้สึกก็ต้องปล่อย
มันเป็นโลกสวยเนาะเขาไม่ได้ใช้ตะขอไม่ได้อะไรเลย เขากำลังซนด้วยแหละมั้งคะกำลังแบบ12 ปีแล้วค่ะกำลังซน
อะไรลูกหนูอยากได้อะไรคะ
องครักษ์มา
องค์รักมาด้วย เดินตามมาจากวัด
คุยกลางอะ
ตรงกลางได้เหรอ วันนี้ไลฟ์สดจะกินไหวยังไหมน่ะฮะ
เราไปหาพี่ทาโร่
ไปส่ง กัน
เขาจะเอาสองอันพร้อมกันเหรอ
ใช่
โอ้เขาไม่เอาอันเดียวด้วย
<laughs>
เดี๋ยวขาดตอน
เดี๋ยวขาดตอน อ่ะขอดูซิก็จะให้ใครขอ
เอาลงอีกหน่อย
เออ เจอ อ่ะ โอ้ยไม่ให้ด้วยไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ให้ดีไหมให้ดีไหมให้ดีไหมไม่มองเจ้งก่อนจ้องก่อนเออ
เออให้แบบช้าๆให้ดีไหมนะ
เหมือนห่วงเนาะเหมือนไม่อยากให้อ่ะเหมือนไม่อยากให้อ่ะ
ให้ดีไหมนะ
เหมือนไม่อยากให้ ไม่เมื่อคืนเมื่อกี้มีให้คืนด้วยนะ
ใช่
ขอบคุณ